กับแม่อ้อมใช่ไหม
ค่ะ แล้วแม่หนูฝันว่าแม่อ้อมถูกเลข6
ฝันว่าแม่
พูดดังๆลูก
แม่อ้อมถูกเลข6ล้านนะคะหรือ12ล้านนี่
6ล้านหรือ12ล้านปะทู
แล้วแม่ก็พาหนูไปซื้อ iPad ค่ะ
ถูกตัวไหนลูก
หนูไม่แน่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งานเจนุชตินี่
แม่นจ้ะ
คนนี้แหละที่จะได้เลขกับคุณแม่
พี่น้องอย่าปาก
นี่แหละครับ
อีลาฝันว่าจังไดก็ลูก
เอาเว้าความฝันดูลูก
ฝันว่าจะเฝ้าฝัน
หนูบอกหนูฝันว่าหนูได้ไปกรุงเทพกับแม่ค่ะ
กับแม่อ้อมใช่ไหม
ค่ะ แล้วแม่หนูฝันว่าแม่อ้อมถูกเลข6ล้าน
พูดดังๆลูก
แม่อ้อมถูกเลข6ล้านนะคะหรือ12ล้านนี่
6ล้านหรือ12ล้านปะทู
แล้วแม่ก็พาหนูไปซื้อ iPad ค่ะ
ถูกตัวไหนลูก
หนูไม่แน่ใจค่ะหนูชอบเลขประมาณ455
455 455เม็ด
แล้วอันแม่โบถามหน่อยลูกแม่ถามเบาๆแม่อ้อมเขาซื้อตัวไหนลูก
หนูไม่แน่ใจค่ะแม่ยังไม่บอก
เขาไม่บอกเลยเหรอว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน
ยังไม่บอกค่ะเดี๋ยวถูกเดี๋ยวรอก่อน
แสดงว่าแม่อ้อมจะถูก6ล้านใช่ไหม
น่าจะ
หนูฝันไว้แล้ว
ค่ะ
หนูอยากได้อะไรนะถ้าถูก6ล้านน่ะ
หนูอยากได้ iPad ที่มีปากกาค่ะหนูอยากได้มาตั้งนานแล้ว
อย่าลืม iPad นะพี่น้อง
พี่น้อง
หนูเอาไว้วาดรูปได้
อยากได้ iPad
งวดที่ผ่านมาแม่อ้อมถูกเยอะไหม
ก็ประมาณพันค่ะเป็นหลักพัน
โอ้
บาดนี้แม่อ้อมบ่รู้เลยบ่ลูกหลาน
คะ
แม่อ้อมไม่บอกแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนไว้น่ะ
ยังไม่บอกค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวน้องเอิญไปสืบก่อน
ค่ะ
เป็นลูกสาวเนาะ
ลูกสาวแม่อ้อม
แต่หนูชอบตัวไหนนะหนูชอบตัวไหน
หนูชอบ455
455อีกแล้วพี่น้องเลยเป่า
คิดว่าเลขจะมา4เหรอลูก
หนูไม่แน่ใจค่ะหนูชอบเลขนี้
ชอบเลขนี้
45กับ49คือใกล้กันแต่เนาะ
แล้วเจ๊วอชอบ579ครูบอกมาเนาะ
ครับ
น้องเอิญว่า455อยากรู้เลขแม่อ้อมไม่มีตัววิ่งเลยเหรอแม่อ้อมเนี่ย
มีไหม
หนูไม่แน่ใจค่ะยังไม่ได้อยาก
ยังไม่สืบแม่อ้อมเลยใช่ไหม
หนูก็
แอบไปดูลอตเตอรี่เด้อ
คุยว่าไงลูก
หนูคุยแค่คุยเล่นกับแม่อ้อมค่ะว่ากินข้าวกับอะไร
<laughs> แล้วหนูก็ไปคุยว่าแม่อ้อมซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนวันนี้เด้อ
ค่ะ
อย่าลืมมาบอกนะ บอกทีมงานนะ
ถ้าหนูอยากได้ iPad
อืม
หนูอย่าลืมมาบอก พ่อพ่อแม่แม่ยูทูบนะ ให้ FC
FC ซื้อเผื่อเขาชอบเนาะเผื่อใดบ่ได้เด้
อืม
เผื่อมีผู้ใด
คือในใจน้องเดี๋ยวนี้คือ455เนาะ
ค่ะ
หนูเอามาจากไหนลูกตัวนี้
หนูชอบค่ะ
ไม่ฝันเหรอไม่ฝันเกี่ยวกับเลขเหรอ
ก็ประมาณหนูเห็น
เห็นในความฝันที่ว่าแม่อ้อมถูกแม่นบ่ลูก
หนูเห็นในความฝันของหนู
แต่หนูไม่แน่ใจหนูก็คล้ายๆกับคาว่าจะเป็น455ใช่ไหมที่บอกว่าแม่อ้อมจะถูกลอตเตอรี่
น่าหนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าหนูชอบเลข
ชอบส่วน
455
ค่ะ
หนูเห็นในฝันเหรอลูก
ค่ะ
455รับเรียนรถไป
หนูฝันหานางฟ้าค่ะ
ฝันยังไงพูดให้ฟังหน่อย
เออ
เคยเห็น
ตอนนั้นหนูฝันหานางฟ้าค่ะ แต่ว่าตอนนั้นหนูอยู่บนสวรรค์เลยค่ะ แล้วนางฟ้าก็บอกว่า บอกแม่นะว่าให้ซื้อ455
โอ้เจอซอสเด็ดค่ะ
455
ปกติแกไม่เคยบอกนะครับผม
อันนี้ร้านเจ๊บอนะคะ เจ๊บออย่าปากแห้งใส่ละ ให้แม่อ้อมนี่ไปซื้อ455
ค่ะหนูไม่รู้ว่าแม่จะซื้อตัวไหนแล้วหนูก็ไม่ได้บอกค่ะ หนูคิดว่าน่ะนางฟ้าน่าจะมาหยอกเล่นเฉย
ให้ยายนุชซื้อด้วยไหมหนัน ยายนุชจะซื้อไหม
ซื้ออยู่
ๆถ้าซื้อต้องให้แลกแต่ว่าต้องแลกกับแมวนะหนึ่งตัวนะ
เสียเลยยายนุชเสียหลานเลยบาดนี้เสียแมวเลย
เสียแมว
อุ๊ยแมวหลายลูก
จะเอาอยู่จะไปเอาขอเอาอยู่
ของหวงเจนุชเลยบาดนี้พี่น้องจะเอาแมวเจนุชเหรอลูก
ค่ะหนูจะเอาตัวนี้เพราะแมวหนูตายอ่ะ เออ แม่อ้อมพ่อหนูพี่อีฟเสียใจเลยว่าแมวตายเพราะแมวนั้นมันน่ารักมันขี้อ้อนมากเลย
ถ้าถูกจะเอาอะไรนะงวดนี้
เอา iPad ที่มีปากกาเป็นรุ่นซัมซุงประมาณตอนนั้นที่น้องหนูไปซื้อชื่อว่าจอมขวัญค่ะ เป็นลูกพ่อบอยน้องน่ะเพิ่งปประมาณป.2แล้วน้องน่ะไปซื้อ iPad บอกกับหนูว่าพี่เอิญลองซื้อบ้างนะมันให้วาดรูปเล่นเกมได้ด้วยค่ะ แต่ว่าที่จริงไอตอน iPad มันกำลังหมื่นประมาณหมื่นแต่ว่านี้เขาน่าจะลดประมาณเป็น8,000 9,000แล้ว
จองไว้แต่ราคาเป็นหมื่นเลยเหรอลูก ตอนนี้น่าจะลงแล้ว
น่าจะลง8,000 9,000แล้ว
บอกสามตัวให้ถูกกัน
ได้เนาะ ตัวไหนนะตัวไหนนะนางฟ้าบอกให้ แม่อ้อมไปซื้อน่ะ
455แต่ว่าไม่ได้บอกแม่อ้อมบอกหนู
ฮะ
ไม่บอกหนู
บอกหนู
ใช่
แล้วให้ใครซื้อ
ไม่รู้
นางฟ้าบอกน้องเอิญ
ใช่ค่ะ
ว่าให้คุณแม่ซื้อ455
เสร็จแล้วหนูก็ฝันต่อว่าหนูก็เล่นกับเพื่อน
มีความสุขเลยได้โทรศัพท์แล้วทีนี้
ได้ iPad
ฝันว่านางฟ้าบอก
แม่ถูกกี่ล้านนะในความฝัน
6 ล้าน
ถูกตัวนี้นะ
ถูกตัวไหนลูก
เซ็ตเลย
หนูไม่รู้ว่าแม่ถูกตัวไหนค่ะแต่ว่าหนูเห็นแม่พาหนูไปกรุงเทพไปเอาตังค์6 ล้านแล้วก็แวะซื้อ iPad อยู่ที่อุดรค่ะอยู่ที่บิ๊กซีค่ะเพราะเขามีอยู่
พี่น้องเอ้ยอยากได้ iPad และจนฝันนะครับ
ให้แม่โบถูกหน่อยนะเดี๋ยวแม่โบซื้อให้ iPad ไม่แพดนะเอาแม่โบ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
455แล้วลูก
ใช่ค่ะ
เลขนางฟ้ามาบอกน้องเอิญ455เม็ดเดียว
เขียนไปหน่อย
อันนี้เลขครั้งแรกหนูเลย
ตัวนี้ใช่ไหมลูก
ให้ยายนุชโชว์ตัวเลขให้หน่อย
ตัวนี้ใช่ไหมลูก
ให้ยายนุชเป็นคนโชว์ตัวเลข
ให้น้องดูตัวไหนลูก ดูกับยายนุชค่ะ
ให้น้องเป็นคนชี้เลยก็ได้
หนูชอบตัวไหน สาม
ตัวเลยเหรอสามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อน้องเอิญเด้อค่ะเด้อ
กี่บ่กับบูหูเด้อนี่เด้อ
พูดของคนนั่งว่าหลานเราได้ยังไงว่าอยู่หันแล้ว
แงกมาแงกมาแงกมาเนี่ย
หมุนมาเจนุชหมุนมา
เมื่อเจ้ายบัตรตัวเลข
ให้เงินซื้อขนม100เบาเลยฝัน
ฝันจริง
บอกเลขได้ว่านั่น
โอ้น้องอะไรคะชื่อน้องอะไร น้องเอิญ
455นะครับเจนุชล้านเจนุชล้านเจวอ
ฝันแจ๊กเกียหูจังสีให้ค่าขนมแต่โดนเนาะน้องเอิญ
ยังค่อยฝันใหม่ว่าติ
ค่อยบอก
ขออีก100ได้ไหม
ว้าว
ขออีกร้อย
455เม็ดเดียวน้องเอิญมั่นใจสามตัว
เดี๋ยวคุณตาเฮฮาจะให้นะ
ตาเฮฮาดูก่อนมี100ไหม
พอเฮฮาให้อีก100นะ
เดี๋ยวอยู่กระเป๋านี่ก็มี
ไหว้สวยๆเลยนะลูก
คุณตาเฮฮาจะให้หนูอีก100 บาทนะโอเคครับ
โอ้โหว่ามันเป็นเล่าฝันเนาะ
น้องเอิญนี่มั่นใจสามตัวเลยแม่นบ่ลูกจังสิได้
หนูน่าจะมั่นใจหนูไม่แน่ใจว่ามันจะออกเท่าไหร่
คุณน้องเอิญกับคุณยาย
หมุนมาเจนุชหมุนมาเอายกขึ้นเอาน้องเอิญชี้ให้หน่อยตัวไหนนะ
ยายก็ลูก
โอ้โห สามตัวตรงๆเลย
ชี้ตัวไหนนะคะ ชี้ ชี้
นี่นะครับ น้องเอิญ น้องเอิญ
นางฟ้ามาบอก
เด็กน้อย อายุกี่ปีแล้วลูก
10 ปีแล้วค่ะ
10 ปี
นะครับ
ฮู้จักฝัน ฮู้จักเล่าความฝันสู่ฟังเนาะ
ฝันอยากได้
ครั้งแรกในชีวิตเลย ครั้งแรก
ฝันนะครับ
จ้ะ
ฝันว่าแม่ถืกลอตเตอรี่ 6 ล้าน
ค่ะ
นะครับ ดีใจหลายว่าซั่น โอ้ หันหาพี่น้องโชคหมานก็อย่าลืม ไอแพ็คน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ขอบคุณน้องเอิญแล้วก็ขอบคุณเจนุชนะคะ
ครับ